เหรอคะ
要吃。
ไหนโอ้โหพี่หมีตัวใหญ่เหรอคะ อ่ะจุ๊บจุ๊บเอารักรักพี่หมี
要吃要吃要吃，
จ๋า
嗯嗯吃
จะให้คุณย่าถือเหรอคะ
吃
ไหวไหมคะ
米
อ่าหนูอุ้มไหวไหมคะ
要
จ๋า
吃。
ขอบคุณค่ะอ่ะคุณย่าถือให้นะคะอ่ะคุณย่าถือให้นะให้หนูเล่นนะคะอ่ะหนูเล่นพี่โดเรมอนเหรอคะ ไหนพี่โดเรมอนหลับหรือยังคะ หนูง่วงหรือเปล่าหนูง่วงหรือเปล่าคะ หลับปุ๋ยเลยหลับปุ๋ยไหมคะ
米
คะ ง่วงหรือยังลูก อ๋อหมอนนะหนุนหมอนค่ะ โอ้ยนอนกับพี่โดเรมอนนะ นะคะ เอาพี่หมีนอนด้วยไหมคะ เอาพี่หมีนอนด้วยเอา เอาพี่หมีนอนด้วยเอาเนอะไม่พี่หมีนอนด้วยเอาพี่หมีนอนด้วย
No.
จ้ะ
Bye.
แล้วเปิดปิดไฟเหรอคะ เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ ง่วงหรือยังคะ
อืม
นะง่วงยังคะ
อืม
อ่านอนหลับเลยนะหลับปุ๋ยเลยนะคะ นะ
Bye.
สายแล้วลูกค่ะคนเก่งลูกอ่านอนหลับปุ๋ยนะคะ ไหนไหนหลับปุ๋ยดูสิ อย่าเสียงดังนะคะ เดี๋ยว Nunee&Venice จะหลับนะคะ คุณย่าอย่าเสียงดัง โอ้หนูหาวแล้วหนูหาวแล้วหนูง่วงแล้วเหรอคะ หลับเหรอคะ